เรื่องพระโดนหลอกเนี่ยนะ โดนหลอก โดนผู้สาวหลอกจีบอะไรเงี้ยนะ พูดไปหลายต่อหลายครั้งแล้วนะ อย่างที่พูดมาว่า เรื่องของลูกสาวที่ตัดแม่นี่ก็ที่ว่าแม่ไปหลอกพระด้วยนู่นนี่นั่น คือหลอกเอาโปรไฟล์ของเธอแหละ ใครได้ดูในรายการก็เห็น อาตมาพูดมาก่อนรายการนี่ ข่าวเรื่องพระนี่มันจะส่งตรงมาหาอาตมาก่อนตอนแรกนะ อย่างที่พูดมา <coughs> เคยบอกเคยเตือนไปหลายต่อหลายครั้งแล้ว เราเป็นพระ เราต้องสำเนียกก่อนว่าเราเป็นพระ ในเมื่อผู้หญิงเนี่ย ถ้าว่าเขาแชทมาอะไรอย่างเงี้ย มันคุยในเรื่องไปในทางชู้สาวเนี่ย คือให้สั่งสอนโยมเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องไปคุย มันไม่สมควรที่จะไปคุยกันส่วนตัว ถ้าว่าคอมเมนต์อะไรนี่ได้ ไปคุยกันส่วนตัวอะไรไม่ได้ คือลูกสาวเป็นคนสวย แม่ก็เอารูปของลูกสาวเนี่ย ไปตั้งเป็นโปรไฟล์ ก็ไปหลอกหนุ่มๆ หลอกพระบ้าง ไอ้พระนี่ก็โง่ให้เขาหลอกนะ บอกไปแล้ว ทำคลิปวิดีโอหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็ย้ำไปว่ามีประโยชน์ก็แชร์กันไป ไม่มีประโยชน์ไร้สาระก็ไม่ต้องแชร์ แค่นั้นเอง ไม่ได้บอกให้แชร์ ถ้าคิดมีประโยชน์ก็แชร์ ไอ้คลิปที่ไร้สาระไม่มีประโยชน์ พระทำชั่วทำเลวนี่มึงแชร์กันดีจัง เวลาคลิปมีประโยชน์นี่พากันแชร์กันหน่อย ไม่ได้ง้อ ไม่ได้สนใครนะ ไม่ได้พูด พูดไม่เพราะด้วย แต่พูดให้ได้ปัญญา ไม่ได้พูด นะโยมนะ ควรทำอย่างนี้นะโยมนะ ทำบุญ ทานศีลภาวนา กันให้ซาบซึ้งหัวจิตหัวใจ ไม่ได้เป็นอย่างนั้น พูดอย่างนั้น พูดไปทั้งวันก็พูดจนลิงหลับนะ ไม่เกิดปัญญา พูดให้มันพูดเจาะตรงไปในประเด็นมัน ให้มันสว่างเหมือนไล่หมาน่ะ เหมือนนั่งฉันข้าวกับหลวงพี่หลวงนึงอ่ะ พูดหวาน พูดอ่อนหวานยันหมาน่ะ ไปลูกไป หมามันไปกวนตอนฉันข้าว ไปลูกไป อย่ามากวนหลวงพ่อนะ ไปลูก หมามันจะไปเลยมันก็กระดิกหาง มันต้องเตะไป ไป นี่ นู่นน่ะมันวิ่งไปแล้ว บางทีอ่ะมันคำพูดคำอะไรอ่ะ อย่าไปดู เราต้องมองไปที่เจตนาและมองไปที่ประโยชน์ว่ามันได้ประโยชน์อะไร ไม่ใช่ว่าเป็นพระสำรวม พูดหวานพูดเพราะ พูดหวานพูดเพราะเฉพาะคนดีคนที่มีปัญญา คนที่มันโง่มันเขลา มันต้องพูดกระแทกมาหน่อย มันถึงจะเกิดปัญญา เข้าใจไหม ไอ้คนที่เขามีปัญญาอยู่แล้ว ไอ้นั่นน่ะพูดดีๆหน่อย พูดดีได้ เพราะว่ามีปัญญาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปพูดกระแทกกิเลสมันขนาดนั้น เข้าใจไหม เดี๋ยว พระนี่ก็ มันมีพระอยู่รูปหนึ่งเคยตักเตือนไป นะ เคยตักเตือนไปแล้ว แต่ก็งอนแล้วก็ เลิกเป็นเพื่อนกันไป ไม่ได้สนไม่ได้บวชมาเพื่อมามีเพื่อนมีอะไร ภาษาอีสานเอิ้นขี้ไห้แห้งตื้มต้นเหม็นน่ะนะ เป็นพระอยู่แล้วมึงจะไปคุยกับสาวๆแล้วก็คลั่งรัก อาตมาเรียกครูบาคลั่งรัก โพสต์รูปสาวเขาสาวมาคุยอย่างนี้แหละ อาตมาก็ตักเตือนไปด่าไปเลย ท่านเป็นพระ ถ้าจะทำอย่างเงี้ยสึกออกไป แล้วก็โพสต์รูปสาวอย่างที่เคยพูดมาให้ฟังแล้วครั้งหนึ่ง จะรักแฟนคนเดียวคลั่งรัก โพสต์รูปสาวรูปแฟนเขาคุยกับนะ พระ มึงเป็นพระมึงไม่รู้หรือว่าพระก็บอกแล้วมึงไม่รู้หรือว่าเป็นพระนี่เขามีแฟนไม่ได้มึงคิดว่าพระมีแฟนได้หรือไง มึงเป็นพระญี่ปุ่นหรือยังไงหรือว่า ไอ้ห่าก็เลย มันเลยหนีไปเลยหายไปเลย นะขี้หายแห้งเติมต้นเหม็นก็คือว่า คือไม่ได้บูลลี่นะตัวนี้ไม่ได้บูลลี่คือพูดให้มันได้ปัญญาคือ ท่านปากแหว่งเพดานโหว่ส่วนมากสาวๆถ้าว่ามันไม่ใช่สาวหรอกมันก็บางคนก็เป็นผู้ชายบางคนก็อะไร มันจะมาหลอก กินเงินท่าน ถ้าท่านมีเงินให้มันกินนะ ถ้าว่าเหมือนกับผมนี่เงินไม่มีสักบาทนี่อย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีใครมาหลอกหรอกถ้าใครทักเข้ามาก็โดนด่าแค่นั้นแหละ กูบอกไว้ก่อนนะ ส่วนมากจะเป็นพระที่ไม่หล่อพูดง่ายๆหน้าตาไม่ดีปากแหว่งเพดานโหว่หรือว่ามีปมด้อยเรื่อง สาวๆเรื่องผู้หญิงสมัยเป็นฆราวาสเป็นโยมเป็นธรรมดายังไม่ได้บวชพระเนี่ยจีบใครก็ไม่ติดสาวๆก็ไม่ค่อยมี พอมันมีสาวๆสวยๆ มาจีบ ทักมาจีบตอนเป็นพระนี่ก็หลงกล เพราะว่าตัวเองมีปมด้อยไงไม่ค่อยมีสาวๆไง ก็คลั่งรักอย่างนี้ โอ้โห ปากแหว่งเพดานโหว่ขนาดนั้นใครเขาจะมาชอบท่าน นะโมตะนะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เนี่ยว่าสวดมนต์ อันนี้ไม่ได้บูลลี่บอกไว้ก่อน ฟังแล้วก็ให้มันเกิดปัญญา หน้าตาก็ไม่ค่อยดีถ้าท่านคิดยังไงเขาจะมาชอบท่าน ทักมาอาตมามันมีมาแต่ก่อน เดี๋ยวนี้เขาเวลาเขาจะมา หลอกพระรูปไหนเขาก็จะมาเช็คโปรไฟล์ก่อนถ้าเห็นอาตมาปากจัดๆอย่างนี้มันไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกแต่ก่อนมี ก็ไม่น่าจะ มาหลอกหรอกก็จะมาคุยเชิงชู้สาวเป็นคุณครูอะไรก็มีเป็นคุณครูเลยนะ อาตมาก็เลยเทศนาธรรมให้ฟัง มันไม่ เหมาะสมนะ อยู่ในสถานะไหนก็ว่าหนูรู้อยู่ในสถานะไหนเขา คือจะมาจีบมาชอบอะไรอย่างงี้ มึงคิดยังไงมึงจะมาชอบพระ มึงบ้าหรือเปล่า มึงรู้หน่อย ขนาดเป็นคุณครูแล้วน่ะ อาตมาเช็คโปรไฟล์ไง ว่ามันเป็นครูจริงไหม มันอะไรจริงไหม มันรู้แหละ นะ มันเป็นอย่างนี้ ก็เลย ยุ่งอาตมาไม่ได้หรอกนะเรื่องนี้ นะ ก็เลยบอกว่าถ้ากูไม่ เบื่อเรื่องทางโลก เรื่องเหล้าเรื่องผู้หญิงกูคงไม่มาบวชหรอกเลยว่า เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลย จะไปหลอกแต่พระที่ หน้าตาไม่ดีพูดง่ายไม่ใช่ว่าตัวเองหน้าตาดีนะไม่ใช่ไม่ได้ว่าพูดว่า อาตมาหน้าตาดีไม่ใช่ คือหน้าตาไม่ดีมันจะ ส่วนมากมันจะแปลว่ามันจะขาดแคลนเรื่องผู้หญิงเข้าใจไหม เป็นฆราวาสนี่ก็เคยขาดไปจีบใครก็ไม่ติดอะไรเงี้ยเหมือนมีปมด้อยอ่ะพอมีคนมาจีบมีสาวมาจีบมันก็เลยทำให้ ติดหนึบ ไม่ว่าใครผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงหน้าตาไม่ดีเหมือนกันมีผู้ชายมาจีบก็ คลั่งรักเขาไป ประมาณนั้น พระก็เหมือนกันอย่างเงี้ย ก็เลยเทศไปแล้วก็งอนเนี่ยมันไม่เกิดปัญญา เป็นบัวใต้ตมก็เป็นบัวใต้ตมต่อไป นะอย่ามาทำให้พุทธศาสนาเสื่อมเสีย ถ้าจะรักกันชอบกันยิงสึกออกไปอันนี้ดี ลูกผู้ชาย สึกออกไป แล้วก็ไป รักกัน จะไปตบไปแต่งอะไรก็แล้วแต่เรื่องนี้ แต่อย่ามาทำในขณะที่ยังครองผ้าเหลืองอยู่ไม่เอา นะถ้าเป็นลูกผู้ชายนะ พูดให้ฟัง แล้วก็มีข่าวนะ <laughs> ส่งเสียหลวงพี่รู้ทั้งรู้นะว่าเป็นโปรไฟล์ปลอมแต่ก็ เต็มใจที่จะส่งเสียคิดว่าจะสึกออกไปแล้วสึกไปใช้ชีวิตออกไปท่านไม่ต้องคิด ท่านสึกได้เลยถ้าท่านยังมีความคิดแบบนี้ นะ ถ้าท่านยังมีความคิดแบบ เชิงชู้สาวอะไรเงี้ยสึกออกไปท่านไม่สามารถที่จะเป็นพระไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นลูกพระพุทธ สมณศากยบุตรได้แล้ว นะมันหมดบุญในผ้าเหลืองแล้ว ผ้าเหลืองมันร้อนแล้วสึกไปเถอะอย่าไปฝืน นะ อีกอย่างพระมีเงินไง ไอ้พวกพระในเมืองเนี่ยก็ ไอ้โง่โยมโง่ๆนี่พูดตรงๆ โยมโง่ๆนี่ทำบุญ ไม่รู้ก็เอาเงินไปเทให้วัดไหนยิ่งรวยๆนี่พูดบ่อย วัดไหนรวยๆนี่ก็เอาเงินไปทุ่มไปเทให้ ทำบุญแบบโง่ๆ พระ ที่ขาดแคลนอยู่ตามชนบทชนอะไรเนี่ยไม่มีใครเห็นมาเลยสักตัว นะพูดอย่างนี้แหละพูดให้มันเกิดปัญญาถ้าพูดแล้วมันเกลียดมันชังอาตมาบล็อกอาตมาไปเลย ไม่ต้องฟังธรรมะของอาตมาไปหาฟังนู่นครูบาอาจารย์ที่ท่านเทศเพราะๆเทศ นิ่มๆนู่น นะ หาฟังเอาตามที่โยมถนัด เอาตามที่โยมชอบนะ นะ ครูบาอาจารย์หลายรูปท่านเทศน์พอๆ เห็นดวงแก้วใสๆ เราต้องตั้งกรรมฐาน ภาวนาพุทโธ ให้เป็นซาบซึ้งไปในหัวใจนะโยมนะ โน่นไปหาฟังไป ครูบาอาจารย์ให้ฟังเยอะแยะ มาฟังอาตมานี่ อาตมาเทศนาธรรมหรืออะไรนี่ให้มันเกิดปัญญา ไม่ได้เทศให้ใครมาชอบ กูบอกไว้แล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วพระคุณเจ้า กราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูปทุกท่าน ฟังแล้วมันเกิดปัญญา ถ้าคิดที่จะคุยกับผู้หญิงในเชิงชู้สาวสึกออกไป ไปรักกันให้มันสาแก่ใจ เพราะท่านยังขาดความรักในทางกามารมณ์อยู่ ถ้าท่านมันยังไม่หมด นะ ถ้ามันยังไม่หมดเรื่องนี้ ไม่สมควรที่จะบวช ขัดเกลาไม่ได้แล้ว มันน่าขยะแขยง นะ หลอกพระ เป็นพระแล้วมันโง่ มันไม่มีปัญญา พระพุทธเจ้าสอนให้ฉลาด สอนให้มีปัญญา แต่เสือกไม่ศึกษา ก็ไปศึกษา ไปหาอะไร แสวงหาครูบาอาจารย์ไปศึกษาเรื่องสักยงสักยันต์ ทำตะกรุด ทำเครื่องรางของขลัง พระคงพระเครื่องนู่น มึงไปศึกษาเรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ให้ศึกษา คำสอนพระพุทธเจ้านี้ทำไมไม่ศึกษากัน เป็นพระ ไปแสวงหาทำหัวหาอะไร ครูบาอาจารย์ ไปนู่นน่ะ ไสยสงไสยศาสตร์อะไรนู่น พระมันไม่ควร มันผิดด้วย ผิดศีลด้วย นะ และโยมชอบเข้าไปกันนะ อาบน้ำมงน้ำมนต์ รดน้ำหมากน้ำมนต์เนี่ย ถ้าโยมเห็นวัดไหนที่มันทำอย่างเงี้ย ที่เรียกว่าเดรัจฉานวิชาเนี่ย โยมก็ไม่ต้องเข้า ก็คิดว่าพระรูปนั้นมันไม่ได้ศึกษา ก็แค่นั้นเอง จะไม่ต้องมาเจ็บภายหลัง พอมีเรื่องเสื่อมเสียขึ้นมาแล้ว ไม่คิดว่าพระอาจารย์ก็จะเป็นอย่างนั้น โอ้ย รู้สึกเสียใจเหมือนกัน ทุย พระรูปไหนก็ดู เอาพระที่ท่านสอนตรง สอนถูก ไม่ได้ว่าเข้าไปแล้วไปเจิมสาลิกาลิ้นทอง หน้าทอง แต่ของพวกนี้ถ้าโยมเขาทำก็ปล่อยเขาทำหากินกันนะ แล้วแต่โยมเขาจะหากินนะ นั่นมันเรื่องของโยม แต่พระไม่ได้นะ เลี้ยงชีพด้วยเดรัจฉานวิชานี่ไม่ได้ ถ้าเป็นโยมก็เรื่องของโยม จะทำไปอะไรก็แล้วแต่ พระนี่บิณฑบาตเลี้ยงชีพก็พอ มีข้าวปั้นเดียวก็พอ ฉันแค่นี้ ฉันเพื่อให้ขัดเกลา เพื่อให้มี <coughs> ลมหายใจมีชีวิต เพื่อจะปฏิบัติฝึกฝนขัดเกลากิเลสต่อไปแค่นั้นเอง ไม่ได้กินให้มันอร่อย กินหรูอยู่แพง ชวนกันไปกินปลาริมน้ำโขง ก็จะพูดคำว่าแดกแล้วนะ คนดีๆอาตมาพูดดีด้วย คนไม่ดีไม่จำเป็นต้องพูดดีหรอก พระเหมือนกัน พระไม่ดีกูก็ไม่พูดดีด้วยแหละ แค่นั้นเอง พูดย้ำให้ย้ำ พูดให้เกิดปัญญา เพราะนั้นฟังแล้วให้มันเกิดปัญญา นะ อย่าให้เขาหลอกง่ายนะ เขาหลอกเงินเพราะอะไร เพราะท่านมีเงิน เขาถึงได้หลอก พระไม่ต้องมีเงิน ถ้ามีเงินนะไม่ใช่พระ ถ้ารวยแล้วไม่ใช่พระ พระไม่สมควรมีเงินมีทอง มีได้ มีพอซื้อบริขารนิดหน่อยๆ สบู่ยาสีฟัน แปรงสีฟัน อะไรก็ว่าไป ไม่จำเป็นต้องมีระดับ เป็นแสนเป็นล้าน นั่งรถหรู อะไรอย่างเงี้ย รถหรูถ้าว่าโยมเข้ามาถวายก็ได้ ถ้าไม่ได้ไปมีเงินไปซื้อเอง รถมันไม่จำเป็น มันหรูหรือไม่หรูก็ไม่รู้ แต่ถ้าโยมเขาเอามาถวายก็มันจะหรูหรือไม่หรูก็รับ <laughs> นะ ไม่ใช่ว่ามีเงินไปซื้อรถหรูเอง อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งนะ บางคนโยมเขาศรัทธาเขาถวายนะ เบนซ์ บีเอ็ม อะไรเนี่ย นั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่ง นั่งไปเถอะ จะหรูหรือไม่หรูก็ แต่ไม่ได้ว่าตัวเองไปซื้อเอง รถญี่ปุ่นนั่งไม่ได้ ก็ต้องนั่งรถยุโรปนะ <laughs> มึงไม่เอารถประธานาธิบดีแบบว่า มันกันกระสุนกันระเบิดมานั่งเลยแล้ว <laughs> ทำไมอ่ะ มันกลัวตายขนาดนั้นเลยเหรอ บวชมากลัวตาย บวชมานี่คือถวายชีวิตให้เป็นพุทธบูชาแล้วนะ ยอมตายแล้วนะถึงบวชอ่ะ ถ้ากลัวตายอยู่สึกไป ไม่ต้องบวช ไม่ต้องเป็นพระ แค่นั้นเองนะ ที่พูดมานี่ก็เจตนา คือมโนกรรมเนี่ย เจตนาเนี่ยก็ไม่ได้ประสงค์ร้ายใดๆนะ กล้องมันสั่นกระแดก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 นะ ก็เจตนาดีทั้งนั้นแหละ อยากให้มันดี อยากให้องค์คณะสงฆ์ของเราเนี่ยมันดี มันสวยงามเหมือนเดิม เนื้อร้ายก็ตัดมันทิ้งออกไป แค่นั้นเองนะ เอาแค่นี้แหละ นานแล้ว กี่นาที 15 นาทีแล้ว สุสสูสัง นวเตปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร